สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
คิดถึงสัตว์ใหญ่ คิดถึงไชโย ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์ และวันธรรมดา พากันจูงลูกหลาน ประสานกันไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ไปเที่ยวหาพี่ไชโยกันเถิด คิดถึงจัง กำลังรอทุกคนไปแอ่วหา นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านไปพบกับสัตว์ใหญ่ที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ท่านจะมีความสุขเมื่อได้พบพี่ไชโย ที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้